ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ เจริญพรท่านสาธุชนผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อีสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้มีเรื่องมาเสวนาธรรมให้ฟังสั้นๆ จะพูดถึงหนึ่งในปัจจัยสี่เครื่องอาศัยของบรรพชิต และก็ฆราวาสญาติโยม จะพูดถึงอาหารพื้นบ้านสำคัญสำคัญชนิดหนึ่งมีชื่อเรียกว่าข้าวตัง ในช่วงงานปริวาสกรรม 3 ปีตลอดจนถึงปี 2564 นี้ จะมีคุณโยมท่านหนึ่ง ในตอนเช้าจะขี่รถอีแต๊กนำข้าวตัง มาถวายให้กับพระสงฆ์ผู้เข้าปริวาสกรรมทุกๆวัน ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งที่คุณโยม นำข้าวตังมาให้แก่อุบาสกอุบาสิกา พระสงฆ์ที่ท่านนั่งฉันภัตตาหารอยู่ก็เลยมองเป็นสายตาเดียวกัน มีพระสงฆ์รูปหนึ่งกระแอมขึ้นมา <coughs> เหมือนจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเอาทำไมวันนี้โยมไม่เอาข้าวตังมาถวายให้กับพระสงฆ์ล่ะ ทำไมจึงให้โยมอุบาสกอุบาสิกา คุณโยมเจ้าของข้าวตังก็ มองหน้าพระสงฆ์เหมือนสื่อทางสายตาบอกว่าวันนี้เป็นคิวของอุบาสกอุบาสิกานะ พระสงฆ์เอาไว้ทีหลังก็แล้วกัน ก็เป็นเรื่องขำขันเล็กน้อย ทีนี้ก็เลยมาได้พูดคุยกับพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง ท่านก็เล่าให้ฟังว่า อาจารย์เนี่ยคนเฒ่าคนแก่เวลาเขากินข้าวตังเนี่ย เขาจะไม่กินแผ่นใหญ่ ถ้ามันแผ่นใหญ่เขาจะบิเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วก็จะเอาเข้าปาก จากนั้นก็จะอมเอาไว้ให้มันละลาย พอละลายเสร็จแล้วจึงค่อยเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไป นะก็เป็นเรื่องเล่าขำขัน แต่สิ่งที่จะสื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็นเป็นธรรมะก็คือว่า อาหารพื้นบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็น หนึ่งในปัจจัยสี่เครื่องดำรงชีพ ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยได้ เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แม้อาหารจะมีเพียงแค่นิดๆหน่อยๆ ซึ่งข้าวตังนี่เป็นข้าวตังที่เขาหุงแล้ว แล้วมันเหลือก้นกระทะนิดหน่อยเขาก็แค่ออกมา แม้มันจะมีเล็กน้อย แต่ว่าก็ทำให้คนหมู่มากทั้งพระภิกษุสงฆ์สามเณรตลอดจนถึงอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย มีโอกาสได้ ลองฉันได้ลองพิจารณาทานกันคนละเล็กคนละน้อย แม้จะไม่อิ่มแต่ของนิดหน่อยนี้ก็ทำให้เรามีความสุขได้เป็นหมู่เป็นคณะ ตรงนี้จึงบอกว่าโดยพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็ต้องอาศัยปัจจัยพื้นฐานก็คืออาหารนี้เป็นเครื่องบริโภค เพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาดูให้ดี เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสวงหาอาหารที่มันแพงมากๆ ต้องหายาก กินแล้วมันจึงจะอร่อย มันจึงจะรู้สึกดี ซึ่งสิ่งเหล่านั้นไม่จำเป็นเลย เพราะฉะนั้น คุณธรรมที่จะได้ก็คือ เราสามารถใช้สอยปัจจัยสี่ อย่างพอเพียงไม่ฟุ่มเฟือย ตรงนี้ก็เลยฝากเป็นธรรมะให้ท่านทั้งหลายได้เอาไปเป็นข้อคิด เอาละการเสวนาธรรมในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอเจริญในธรรมทุกๆท่าน สวัสดี